ท่านประธาน เพื่อนสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ความทะนงตนว่าเก่งกาจและยิ่งใหญ่ แล้วนำไปข่มผู้ต่ำต้อย ว่าด้อยค่า ไม่คู่ควรกับตนเอง นั้นคือจุดเสื่อมและเส้นทางสู่หายนะ ความหลงว่าตนเองเก่งกาจอาถรรพ์สามารถกว่าคนอื่น
ยังไม่ได้พูดเลย ชื่ออะไร
ย่อมมองคนอื่นว่า
สวัสดีครับ
ต่ำต้อย
อ๋อศูนย์
ไร้ค่า ไม่คู่ควร ไม่เหมาะสมกับตนเอง ประมาณตนว่าตนเองนั้นยิ่งใหญ่เหลือขนานับ มองไม่เห็นหัวใครเลย ไม่ว่าหัวงอก หัวดำ อาจจะเก่งจริงสมคำล่ำลือ แต่ความเก่งนั้นวันเวลาผ่านพ้นไป ความเก่งนั้นเสื่อมถอยไปตามกาลเวลาได้ หากตนเองไม่แสวงหาประสบการณ์ ความรู้หรือพัฒนาตนเองเพิ่มเติม ดังเรื่องราวของม้าพันลี้ เป็นม้าหนุ่มที่สง่างาม ฝีเท้าปราดเปรียว ร่างกายกำยำแข็งแรงล่ำสัน มีพละกำลังมากมายมหาศาล วิ่งได้วันละ หนึ่งพันลี้ โดยไม่หยุดพักหรือเหนื่อยล้า ตัวเขาเองก็เป็นลักษณะกบเลือดนาย เพราะว่าตัวเองทะนงตนว่ามีพละกำลัง คนที่จะมาขี่หลังเขาได้ ต้องเป็นเจ้านายที่เพียบพร้อมเหมาะสมกับเขา มีหลายต่อหลายคนที่หมายปองต้องการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แต่เขาก็ยังไม่เลิกสักที ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าวานิชมาเกลี้ยกล่อมว่าไปอยู่กับข้าเถอะ ข้าจะพาท่านไปเที่ยวตามเมืองต่างๆ สัญจรขนสินค้าไปขาย ม้าพันลี้ส่ายหน้าและตอบไปว่า ตัวท่านเองไม่เหมาะข้าหรอก เพราะข้ามีกำลังมากมายมหาศาล ไม่เหมาะกับการขนลากสินค้าไปตามเมืองต่างๆหรอก เวลาต่อมามีนายพรานใหญ่ มาชักชวนโอ้โลมปฏิโลม เกลี้ยกล่อมชักแม่น้ำทั้งห้าว่า ท่านมาอยู่กับข้าเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปผจญภัยในป่าใหญ่ ดื่มด่ำธรรมชาติในพงไพร ม้าพันลี้ก็ส่ายหน้า ข้าพเจ้ามีฝีเท้าที่ปราดเปรียว ไม่เหมาะสมกับนายพรานธรรมดาธรรมดาอย่างท่านหรอก ในการต่อมา มีทหารธรรมดาจะออก สมรภูมิรบ ก็มาเกลี้ยกล่อมว่าไปอยู่ข้าเถอะ ข้ากำลังจะเข้าสมรภูมิรบ เมื่อเสร็จศึกสงครามมา ท่านจะได้ชื่อว่าเป็นม้าของวีรบุรุษสงคราม ม้าส่ายหน้าอีกครั้งหนึ่ง บอกว่า ตัวข้าเอง มีความสง่าร่างกายแข็งแรงวิ่งได้พันลี้ ไม่เหมาะสมที่จะให้ พลทหารธรรมดาขี่หรอก มีหลายต่อหลายคนก็มาเกี่ยวพาราสีเพื่อจะให้ม้า ไปอยู่ แต่ตัวม้าเองก็ยังทะนงตนอยู่ว่าเรายังเก่งอยู่แข็งแรงอยู่ปราดเปรียวอยู่ และวิ่งได้วันละพันลี้ อยู่มาหลายปีดีดัก ข่าวที่ว่ามีม้าพันลี้ อยู่ในชนบทถึง ในรั้วในวังและถึงพระเนตรพระกรรณของพระราชา พระราชาก็สั่งให้อมาตย์ออกไปหาม้าตัวเนี้ยเพื่อเป็นพาหนะคู่กาย ม้าอมาตย์ก็ออกไปตะเวนหา ข่าวที่อมาตย์ออกตะเวนหา ทราบไปถึงหูม้าพันลี้ ม้าพันลี้ดีใจจนเนื้อเต้น เพราะว่าเขาพบกับ เจ้านายที่เหมาะสมกับเขาแล้ว ปลาบปลื้มจนน้ำตาไหล เมื่อมาไปพบกับม้าพันลี้ อมาตย์ก็บอกว่าอ๋อ ข้าจะพาเจ้าเข้าวังนะ ม้าพันลี้กระลิงโลดดีใจ แต่ก่อนอื่น ข้าจะถามเจ้าก่อน สามคำถาม อมาตย์ถามคำถามแรกว่า เจ้าเชี่ยวชาญเส้นทางสัญจรในบริเวณนี้หรือไม่ ม้าพันลี้ตอบว่า ข้าไม่เชี่ยวชาญเลย เพราะว่าข้าไม่ได้รับใช้พ่อค้าวานิชที่สัญจรไปมาในแถบนี้ คำถามที่สอง อมาตย์ถามไปว่า เจ้าเคยเข้าป่าใหญ่ในพงไพรไหม เพราะบางครั้งพระราชาก็ชอบล่าสัตว์ ม้าคนนี้ตอบว่า ไม่เคยเลยเข้าป่าไม่เคยเลย เพราะว่าตัวข้าเองไม่ได้เหมาะกับนายพรานธรรมดาธรรมดา คำถามสุดท้ายคือคำถามที่สาม ก่อนจะถามอำมาตย์ก็ส่ายหน้า แต่ก็ต้องถามว่า ท่านเคยเขาท่านเคยเข้าสมรภูมิรบไหม เขาตอบว่าไม่เคย เพราะว่าเขาไม่เหมาะสมที่จะรับใช้ ทหารธรรมดา อันนี้อำมาตย์ก็ส่ายหน้าหนัก ท่านไม่มีประสบการณ์ และไม่เคยทำงานอะไรเลย แล้วทำไมชื่อเสียงท่านถึงเข้าไปอยู่ในวังได้ ประโยชน์ของท่านไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้นอกจากเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ใบหญ้าแถวนี้เท่านั้น ม้าพันลี้ได้ยินอย่างนั้นก็บอกโดยทะนงของตัวเองว่าข้าเนี่ยมีร่างกายกำยำล่ำสันมีสง่าในตัว มีความปราดเปรียววิ่งได้กลางวันเนี่ยหนึ่งพันลี้กลางคืนแปดร้อยลี้อำมาตย์เลยกล่าวงั้นทดลองขี่ในวันพรุ่งนี้ พอถึงวันรุ่งขึ้นอำมาตย์ขึ้นขี่หลังม้าพันลี้ม้าพันลี้ก็กระโจนทะยานวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วดั่งสายฟ้า แต่นิจาวิ่งไปได้สักพัก ม้าพันลี้ก็เหนื่อยหอบหมดแรงแล้วก็ค่อยล้มตัวลง หายใจโดยรินโดยสายตาอ้อนวอนอำมาตย์ว่าเอาข้าเข้าวังด้วยเถิดและสิ้นใจตายอำมาตย์กล่าวว่าตอนหนุ่มเจ้าคงมีความแข็งแรงและรวดเร็ว วิ่งได้วันละพันลี้จริง แต่ตอนนี้เจ้าแก่ แต่เจ้ายังทะนงตนว่าเก่งอยู่ เจ้าตายเพราะเจ้าทะนงตนเอง ท่านสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ การทะนงตนเป็นการปิดกั้นการพัฒนาตนเอง เป็นการไม่แสวงหาประสบการณ์ใหม่ ประเมินตนเองว่ายิ่งใหญ่มองไม่เห็นหัวใคร การมองไม่เห็นหัวใครคือการหยุดการพัฒนา หายนะย่อมมาหาเรา ดังนั้นแล้ว อย่าทะนงตนว่าเก่งกาจอย่าคิดว่าตนฉลาดกว่าคนอื่น อย่าดูถูกเหยียดหยามทุกวันคืน อย่าระรื่นว่าล้ำเลิศกว่าใคร